กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันดี
โอเคคุณไทยยังเนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเราก็งงนะครับผม วันนี้ก็คือ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วทุกคน
เย็ด
ก็วันที่ผมจะมาถึง200 ซับณจุดๆนี้ได้นะครับทุกคนด้วยรถคันนี้เลย ประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก็มามีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันนะครับทุกคนก็คือมันจะถึง200 ซับแล้วใช่ไหมผมก็จะมาแจกของกันนะครับทุกคน โอเคอันนี้มันตอนนี้มันก็ ประมาณ194ไหมคุณจอมตากล้อง
ใช่ครับใช่ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณ นั้นแหละครับประมาณ190คนนะ ก็คือ200แล้วผมจะมาแจกนะครับผมชิ้นแรกเลยทุกคน อันนี้ก็คือรางวัลแรกนะครับเป็น จานที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะ อันนี้มันมาจากเว็บ100นะครับใส่125ก็ได้นะ ให้ดูอีกครั้ง กติกาก็คือ ให้ทายว่าผมนะอยู่จังหวัดอะไรนะครับทุกคนใครที่ติดตามก็จะรู้นะ นี่ก็จะได้รางวัลนี้ไปเลยนะครับก็เม้นมาล่างคลิปนี้ได้นะครับทุกคนก็เม้นมานะครับล่างคลิปนี้ว่าผมอยู่จังหวัดอะไรแล้วผมก็แจกส่งฟรีๆไปเลยแล้วก็เม้นชื่ออย่าลืมชื่อเฟซมาด้วยนะครับทุกคน รางวัลที่สอง
คลิปนี้ ตัดเลยไหมเนี่ยคลิปนี้ตัดไหมหรือไม่ตัดหรือเรียวๆเลย
ตัดอยู่
โอเค
อันนี้ก็จะเป็น เปลี่ยนมุมมาเปลี่ยนมุมดีกว่ามา
เหล็ก
คน
โอ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ค่อยไปตัด
โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่สองนะครับผมจะเป็นขาจับ
เหล็ก มันคือเหล็ก
ไม่ใช่ตะกล้องมันก็จะเป็นขาจับกันสะบัดของเวฟนะครับเวฟทุกรุ่นเลยอันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่สองครับให้ทุกคนทายว่า เวฟร้อยแต่ก่อนนะครับผมสีอะไรนะก่อนที่ผมจะมาทำสีน้ำเงินนะครับใครที่ติดตามก็จะรู้ดีนะครับผม ในช่องก็มีนะไปดูก็ได้นะ โอเครางวัลก็จะมีแค่นี้นะครับผม ก็จะถึง 200 ซับแล้วก็
แล้ว
ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามผมนะ
เฮ้ยลืมอะไรไปหรือเปล่ารางวัลใหญ่อ่ะ
เราก็จะมี ใช่รางวัลใหญ่ก็จะมี นี่ครับทุกคน
นี่
ให้ดูท่อหน่อยให้ดูท่อหน่อย เป็นไงดูสำนักดี สวยไหมทุกคนว่า
ไม่สวย
What โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ท่อ M Speed นะครับทุกคน ดูดิ ให้ดูหน่อยครับ มันขนเขี้ยอะไรวะเนี่ย
สนิมครับ
<laughs> โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นท่อ M Speed พาเปิดนะครับผมอันนี้ผมจะไปแจกตอน500 ซับนะครับผม ก็ฝากติดตามให้มันถึง500 ซับเร็วๆนะครับทุกคนก็จะได้รับท่อนี้ไปฟรีๆเลยนะ แต่ก็มาคอยดูว่า ผู้สาว <laughs> มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็น500 sub นะครับผมก็จะแจกไปฟรีๆเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็200 sub แล้วก็จะมาแจก พวกนี้ก่อนนะครับคือผมไม่ได้ใช้แล้วนะก็ส่งฟรีกันเลยนะครับผม ถ้าใครทายถูกนะก็มิ้นมาล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคท่อนี้ก็จะเป็นแต่ผมจะแจกตอน500 sub นะครับทุกคน
เฮ้ยโชว์ป้ายให้เขาดูเลยกิโลอ่ะ
เชื่ออะไรวะ ดูป้ายดิดูป้ายดิ
ท่อไอ้ท่อกิโล
อะไรนะ ท่อ60 กิโลครับ มันหนัก
เชียนี่
<laughs> มันกี่นาทีแล้ววะ
4 นาทีแล้วไม่โอ้ยนี่คลิปนี้ไม่ต้องตัดหรอก
เอามันคือสาแถ มันคือสาแถปะ
ลงเลย
โอเคทุกคนก็ให้ดูรถคันนี้นะครับ
สักหน่อยคงต้องโดนยกแล้วครับคันนี้
ดูดิอันนี้ ผมก็ ไปเปลี่ยน
แจกครับอันนี้ก็แจกครับอันนี้แจกครับแจก
แจกไม่ได้ครับไปซื้อมาเมื่อวานนะครับทุกคน
อ๋อ
อันนี้ก็ไปจัดมาเมื่อวานนะครับเป็นสีเขียวนะ
อันนี้ก็ของแถมให้ท่านผู้ชมเลยนี่ เนี่ยล้อเนี่ยเนี่ยล้อเนี่ยครับแถมให้ท่านผู้ชมเลย
ได้ ทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูนี่อันนี้ก็ไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับจากคลิปที่แล้วทุกคน นี่ก็ไปเปลี่ยนมาใหม่เลยนะ
อันนี้ก็แจกครับ
อันนี้ก็แจกได้นะครับ
แจกก็ได้ครับ
โอเค ก็จะมีอะไรวะชุดสีเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่อยู่นะทุกคน
ชุดสีก็แจกครับไม่ได้ใช้แล้วก็แจกครับ
ชุดสีแจกไม่ได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดสีแดงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของตัวใหม่นะ
ครับผม
ตอนนี้ผมก็หาอยู่นะครับ ดูดิทุกคนว่าสวยไหม
จะทำตัวใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับก็จะเป็นตัวเก่าแต่ว่าจะมาแปลงตัวใหม่นะครับ
อืม
ท่อก็เป็นท่อเดิมนะแรงนะคันนี้ลองได้นะครับ ลองได้นะครับผม โอเค
ถ้าครบ3,000 ผู้ติดตามนะครับจะเอาคันนี้ไประเบิดทิ้งนะครับผม
ว้าอะไรนะตากล้องพูดว่าอะไรนะ
เอาไประเบิดทิ้งครับผม
ดูดิทุกคนดูรถตากล้องดิครับทุกคนจำได้ไหมที่ผมเอาไป หลอกเขาว่าไปทำล้มนะครับ <laughs> หน้าเขาเสียกันไปเลยทีเดียวนะ โอเคก็ อันนี้ก็จะไล่น็อตเลดไปเลยนะครับ มาดูรถผมกันก่อนดีกว่านะ นี่ก็จะเป็นล้อซูเปอร์แดกนะครับเป็นล้อ two-tone นะ
แจกไหมครับอันเนี้ย
อันนี้แจกไม่ได้ครับมันแพงนะ
อ๋อ
ต้องผู้ติดตามเยอะๆก่อนนะครับ
อ๋อ
ก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับทุกคน
ชุดสีทำไมใหม่จังครับ
ชุดสีอันนี้ก็บอกสูตรไม่ได้นะครับ
อ๋อสูตรของทางร้านใช่ไหมครับพี่
ทำให้ใหม่ไม่ได้ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นรองหัวจุกลมสีเขียวนะผม
อ๋อทำไมมัน
มันเก่าแล้วมันเก่าแล้วตะกล้อง
ทำไมมันดูเฉยๆอย่างนั้นนะครับ
<laughs> ก็จะไล่น็อตเลดไปนะครับ ดูดิกุญแจอย่างจ้าบเลยทุกคน
ทำไมมันดูลิเกอย่างครับเนี่ย
มันเท่มันจ้าบอยู่แล้วทุกคนก็จะเป็น เบาะเอกหน้าทองปาดบางเลยนะครับผม
ของก๊อปใช่ไหมครับเนี่ยของก๊อปแน่นอนก๊อปก๊อปครับก๊อปก๊อป
อันนี้ของก๊อปอยู่แล้วครับไม่มีตังค์ซื้อครับทุกคน
ใช่ครับกรอบมาก
ทุกคนดูคู่รักดีดูคู่รักดีผมมาถ่ายคลิปแล้วเขาก็มาถ่ายรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เคียงตายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับให้ถึง500 sub ไวๆนะ นี่คือท่อที่เราจะแจก500 sub นะครับผม
แจกเลยครับวันนี้
แจกไม่ได้ครับอันนี้อัน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณก็แจกเลยดิเนี่ยคุณก็แจกเลย
ไม่ได้ตากล้องมันเพิ่ง200 sub เองนะครับตอนนี้ยังไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะ
โอ้ โห
ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคทุกคนก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม
คุณว่ารถคุณจะมีคนดูไหม
มีอยู่แล้วครับรถผมมันเฟี้ยวจัดเลยดูดีดูดี
ไอจิโกตลาดล่างเนี่ยนะ
ใช่ ดูดิอันไอสีนี้ผมก็ทำมาใหม่นะทุกคน
อ๋อ ทำไมมันลาบจังอ่ะ
มันเท่สุดแล้วมันเฟี้ยวด้วยนะครับทุกคนจำได้ไหมที่คลิปผมสอนทำนะ
อ๋อ จะไม่ได้ทุกคนเขาไม่จำแกหรอกโห
โอ้เขาจำอยู่แล้วครับช่องผมมันเว็บก็งงนะ
อ๋อแล้วไอ้ว่าไอ้แล้วไอ้สีส้มไอ้ของลิเกไปไหนอ่ะ
สีส้มลิเกถอดออกแล้วครับมันเฟี้ยวฝั่งเรานะครับทุกคน
โอ้โห
ผมใส่ไม่ได้หรอกนะ
อ๋อ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม